สวัสดีครับ วันนี้ บี เค ซี ซี เราพามาชมคอนโด ไอดีโอ คิว จุฬาสามย่านครับ โครงการติดถนนพระรามสี่ ใกล้แหล่งสถานศึกษาจุฬาลงกรณ์โรงเรียนเตรียมอุดมครับ ห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร อยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด ครับ เข้ามานั้นก็จะเป็นโซนของครัวนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควัน อ่างล้างจาน ไมโครเวฟ ตู้เย็น รวมไปถึงเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าจะได้เป็นแบบฝาหน้าครับ ถัดเข้ามาทางฝั่งซ้ายนั้นก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำนั้นจะเป็นแบบ shower ครับ แล้วก็จะมีประตูกระจกกั้นนะครับ กั้นโซนแห้งโซนเปียกครับ ถัดจากครัวและห้องน้ำเข้ามานั้นก็จะเป็นในส่วนของ living room แล้วก็ห้องนอนครับ ห้องสตูดิโอนั้นก็จะรวมเลยนะครับ ระหว่าง living room กับห้องนอน ก็จะมีทั้งทีวีอยู่ปลายเตียงครับ เตียงนอนนั้นก็มีมาพร้อมครับ ทั้งเตียงและฟูก ห้องนี้นั้นจะมีโซฟาหนึ่งที่นั่งนะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็เป็นส่วนของระเบียง ระเบียงนั้นก็มีประตูกระจกสไลด์อยู่นะครับ เปิดปิดได้ ขนาดของระเบียงนั้นก็ตากผ้าได้ครับ วิวห้องนี้นั้นก็จะเห็นสวนข้างล่างนะครับ แล้วก็ทางถนนพระรามสี่ สามย่านมิตรทาวน์ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะนะครับ สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ หรือว่าจะนั่งทำงานอ่านหนังสือก็ได้ครับ โดยรวมห้องนี้นั้นถือว่าเฟอร์นิเจอร์หลักๆก็ครบนะครับ เตียงโซฟาโต๊ะครับ ตู้ ตู้เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ครบครับ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ ประตูนั้นก็จะมีทั้ง digital door lock นะครับ แล้วก็แบบ manual ครับ